ตอนที่สอง รังหน้าไม่อยู่ตรงนี้หรอก อะไรนะ โชคดีที่ไม่มีใครได้ยิน ระวังปากนายหน่อยน่านายรู้บ้างหรือเปล่าว่าโปรเจกต์นี้มีศาสตราจารย์เข้าร่วมตั้งกี่คน นายกำลังท้าทายคนพวกนั้นอยู่นะ ก็มันจริงไหมล่ะ ฉันควรจะตบกะโหลกสั่งสอนมันอีกสักรอบดีไหมเนี่ย ไอ้คุณเพื่อน ทำตัวสมกับเป็นลูกชายตระกูลเนเลสเตอร์เลยนะ เพื่อนรัก ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้อ อย่างน้อยก็ อธิบายมาหน่อยสิ รอยร้าวที่เกิดขึ้นจากการชนกันของชั้นหินสองชั้น มีมานาไหลบ่าออกมาอย่างมากมายมหาศาล พวกมันคงจะสะสมมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนปีแน่ ถ้าพูดกันด้วยเหตุผลแล้ว ก็ไม่แปลกที่พวกนายจะคิดว่า รังของมังกรอยู่ที่นี่ แต่หลักการพื้นฐานสามข้อเกี่ยวกับการไหลเวียนของมานาคืออะไร นี่นายกำลังยั่วโมโหฉันอยู่ใช่ไหม แหมแหม นายต้องรู้ทฤษฎีพื้นฐานแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ น้อย จากสูง ถึงต่ำ จากกว้าง ถึงแคบ จากร้อน ถึงเย็น จากหลักการนั้น พวกนายทั้งหมดเลยมั่นใจว่า นี่ต้องเป็นรังของมังกรแน่ แต่ว่า เพราะแมกมาอันร้อนระอุไหลผ่านบริเวณรอยแตกนั้น และมานาก็ไม่ได้สะสมอยู่ตรงบริเวณนั้นด้วย ดังนั้นมังกรไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก มันไม่ใช่มั้ง ภูเขาไฟอาร์ครัน ถูกต้องแล้วล่ะ แมกมาของภูเขาไฟอาร์ครันไหลผ่านใต้ทวีปนี้ แต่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 ว่า พวกเราค้นพบคลื่นความยาวของมานามังกรแถวๆนั้นด้วยนะ ไม่มีทางที่จะไม่มีรังของมังกรหรอก ฉันก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีรังของมังกรสักหน่อย อะไรนะ รังมังกรน่ะมีแน่ แต่อยู่ตรงนี้ ในถ้ำคารากุล มันต้องอยู่ตรงจุดนี้อย่างแน่นอน บ้าเอ้ย แล้วฉันจะบอกเรื่องนี้กับผู้บริหารยังไงเนี่ย แกล้งทำเฉยไปเลยดีไหม ฉันอาจจะถูกไล่ออกเลยก็ได้นะ ถ้าฉันทำให้คณบดีโกรธ แต่ถ้า ถ้าเกิดที่เอริกพูดเป็นความจริง ถ้างั้น ไอ้บ้านั่น เอริก มาทำอะไรที่ห้องฝึกคนเดียวในเวลาแบบนี้เนี่ย ฉันต้องใช้เวทมนต์ให้ได้ ทั้งพี่ คุณปู่ ปล่อยพลังแซ่ ต้องเก่งกว่านี้ ต้องฟื้นฟูตระกูล ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม บ้าเอ้ย ไอ้โรคอุดตันเฮงซวย ไอ้บ้านั่น อาจจะสามารถหาทางรักษาโรคอุดตันได้สำเร็จนะ ถ้าอย่างนั้น ในฐานะเพื่อน ฉันต้องช่วยเขาให้ได้ อืม ถ้างั้น สิ่งที่นายกำลังจะพูดก็คือ รายงานวิจัยของฉันผิดงั้นหรอ คณบดีของโรงเรียนอัสดอน บารัก ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่ว่าผมแค่อยากจะขอความเห็นจากท่านนะครับ เพราะก็ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้ คุณชอน ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่านายได้ข้อสรุปแบบนี้มาได้อย่างไร แต่ถ้านายไม่สามารถอธิบายให้ฉันเข้าใจได้แล้วก็ ต่อให้นายเป็นลูกของตระกูลเนเลสเตอร์ก็เถอะ ฉันจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปแน่ ช่างเป็นพลังมานาที่มหาศาลจริงๆ นี่นะหรอ พลังของนักเวทระดับเจ็ด เอริก แกบ้าไปแล้วหรอ มาทำอะไรที่นี่ สวัสดีครับ ท่านคณบดี ผมต้องขอโทษที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ โอ้โห ดูเขาสิ เอริก เมวินเจอร์ ข้อมูลของผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่บอกกับฉันเมื่อครู่นี้ เป็นความคิดของนายสินนะ ใช่แล้ว ถูกต้องครับ ฉันขอปรบมือให้กับความเห็นที่เฉียบแหลมคมคายของนายนะ มันไม่น่าเชื่อเลยว่านี่จะเป็นความคิดของนักเรียนนะ แต่ว่าข้อสรุปนั่นก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรสนับสนุนเลยไม่ใช่หรอ ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น อะไรนะครับ มันเป็นความจริงพื้นฐานที่แม้แต่เด็กอายุสามขวบยังรู้เลย แต่ท่านกลับต้องการหลักฐานหรอครับเนี่ย ไอ้เพื่อนบ้าเอ้ยแกจะไปยั่วโมโหเขาทำไมล่ะฟ้าไอ้เพื่อนปีศาจแกไม่ได้จะมาช่วยแต่จะมาซ้ำเติมให้ฉันที่กำลังพยายามจะช่วยแกโดนฆ่าใช่ไหม ความจริงพื้นฐาน <laughs> ฉันถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยนอกจากหัวเราะกับเรื่องนี้นะฮ่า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 ไอ้คนสอบตกที่แม้แต่การบีบอัดมานะก็ยังไม่มีปัญญาจะทำได้เนี่ยนะ ท่านกำลังจะบอกว่าข้อสันนิษฐานของผมผิดหรอครับแม่ก็ใช่นะสิก็อาจจะมีบางคนที่มาพร้อมกับโชคดีอยู่บ้างล่ะนะพวกขยะที่ไม่รู้จักหุบปากแต่กลับไม่รู้จักสถานะของตัวเองเหมือนแกไง แต่ก็เอาเถอะในฐานะศาสตราจารย์ฉันไม่สามารถเพิกเฉยต่อความคิดเห็นของนักเรียนได้จริงสินะใช่เลยสนใจมาพนันกับฉันหน่อยไหมล่ะ พนันหรอครับอะไรดีล่ะครับฉันจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายจำเป็นต้องใช้ในการจัดตั้งทีมสำรวจครั้งนี้ไปบอกฝ่ายงบประมาณได้เลยว่านายต้องการอะไรบ้างแต่ถ้านายล้มเหลวละก็ มาพนันกันด้วย มรดกตกทอดประจำตระกูลนายที่ท่านเฮดมาสเตอร์รุ่นที่หนึ่งส่งต่อให้นายไหมล่ะ